โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันในเกม WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราก็กลับมาอยู่ใน WarZ Server ไออ้วนซีนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมานะครับ ก็ช่วงนี้เป็นใกล้สงกรานต์ละวันนี้ก็วันที่ 12แล้วใช่ไหมก็อาจจะมีใครเริ่มกลับต่างจังหวัดแล้วยังไงก็ถ้าใครกลับต่างจังหวัดหรือเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดินทางปลอดภัยด้วยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยครับทุกคนนะครับโอเค เปิดมาแบบมีสาระหน่อยทุกคนนะก็อย่างที่บอกไปขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เพราะว่าหนึ่งนั้นคือผมก็จะกลับ เชียงรายเหมือนกันนะครับ กลับไปหนุ่มเหนือที่เชียงรายนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับผมมาแล้ววันนี้ผมเลยมาทำคลิปก่อนจะกลับนะครับทุกคนซึ่งคลิปเนี้ยก็อยากจะมาทำความดีหน่อยเต้ก็จะทำความดี <laughs> คนดูบอกเอาอีกแล้วเหรอพี่ยิวมึงทำความดีอีกแล้วเหรอแจกบอทแกล้งคนนี่ความดีเหรอก็ใช่แต่ดีวันนี้คือแบบดีกว่า ดีจริงๆ คือคนเนี้ยคอนเทนต์เนี้ยผมไม่ได้ทำนั้นมากแล้วคือ ทดสอบสังคมลองใจคนแต่ก่อนถ้าใครเคยดูคลิปผมในหลายเซิร์ฟนะฮะโดยเฉพาะไอ้อ้วนซีเนี่ยผมเคยไปใช้แอปแปลงเสียงก็มีหรือทำเสียงแบบกดเสียงแบบไม่ให้รู้เป็นผมอะไปรับ donate ของใน safe zone แบบพี่ครับขอของเลยครับหรือไม่ก็ทำเสียงแอปแปลงเด็กเสียงเด็กเสียง chipmunk นะครับไปขอของรับ donate ซึ่งถ้าใครให้มาเนี่ยผมก็จะให้ของมีราคาของเติมมันกลับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะทำคอนเทนต์นั้นอีกเช่นกันทุกคนแต่ของที่ผมจะแจกเนี่ยมันใหญ่หลวงยิ่งนักนะฮะให้ดูของโปรโมชั่นหลักก่อนนี่ อันนี้คือโปรโมชั่นใหม่นะครับผมใหม่ล่าสุดก็จะมีเป็น 50 300 ตัวละคร 500 แล้วก็เซต1,000 นะครับแต่ไอเทมพิเศษกล่อง Mastery ไม่ใช่ Mastery Mystery VIP ก็คือกล่องสุ่ม VIP นะครับราคากล่องละ 500 ซึ่งผมจะลองเปิดให้ดูหนึ่งอัน และอีกอันหนึ่งเนี่ยผมจะเอาไปแจกคนที่มันให้ของแบบที่ถูกใจผมให้ไปเลยคนหนึ่งนะครับพอในคลิปนี้คือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามทุกคนนะฮะก็คลิปนี้ถือเป็นการทำบุญที่แท้จริงก็คือ เวรกรรมตามทันในชาตินี้บุญกุศลก็เช่นกันก็คือถ้าใคร donate ของให้ผมมาเยอะและถูกใจผมจริงๆเนี่ยผมก็จะเอาของอันเนี้ยให้มันเลย ซึ่งผมจะมีเซนอื่นๆด้วยถ้าให้ของก็จะดูก่อน ผมจะหาเฟ้นหาผู้แบบมีความดี ซึ่งคลิปเนี้ยไม่รู้จะมีถึงหรือเปล่า ถ้ามีถึง 3-4 คนเนี่ย ผมก็จำชื่อไว้ว่าไอคนเนี้ย มันให้ของอะไรไปผมไว้ แล้วผมจะจำไว้ว่าคนนี้ให้เยอะสุดให้ลองมาให้น้อยแล้วก็จะให้ของตามลำดับ คนนี้ให้ผมเยอะสุด ผมก็จะให้นี้ไปเลยทุกคนนะครับโอเคไหมเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะเจอคนหรือเปล่าทุกคนอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์อยากดูต่อไปก็ติดตามอยากเล่นเซิร์ฟไออ้วนซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะฮะทุกคนจะบอกว่า ตอนนี้ไออ้วนซีมีกิจกรรมฟาร์มสงกรานต์แล้วนะครับ ก็นะฮะไปลองฟาร์มมาได้ทุกคนของฟาร์ม คืออันนี้ทุกคนนี่ดูหน้าเพจก็ได้นี่นะครับ นี่โอเค แต่ผมขออนุญาตนะครับไปทำการ เลยดีกว่าปะ ทำบุญของเรากิจกรรมทำบุญของเราก็ safe zone เนี้ยคือส่วนมากเป็นพ่อค้าผู้คนรวยเยอะถ้าไป safe zone เนี้ยไม่ค่อยบรรลุผลเท่าไหร่เพราะว่า พ่อค้าที่พูดตรงนั้นไม่ใช่ว่าผมแบบพ่อค้าก็ใจดีถ้าผมไปคิดว่าอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยยืน AFK รอลูกค้ามาก็ตอบแชทรอฟังเพลงรอดูหนังรอลูกค้ามาถึงจะอันนี้ไงก็มาเซิร์ฟนี้ดีกว่าคนยิงกันเปิดไมค์นัวๆแล้วผมมาดักกดรับ donate ในช่องแชทนะครับน่าจะมีคนด่ากูไอ้แค่ที่ขอทานออนไลน์ก็นะครับ
ผม
ให้ผมมาก็ได้ของไปแค่แหละให้มาได้ไปแค่แหละ เงินมาของไปนะครับ
Y A A A
ทุกคน
A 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 A
เดี๋ยวผมขอทำการ
โอ้ไอ้พ่อค้ากูไปไหนวะ
พิมพ์ข้อความแล้วก็ปล่อยแล้วทุกคน
ที่ไปดัก
ไปดักเหรอ
ไอ้
รับ
เบอร์8เพื่อน
donate ของครับ
เบอร์8
ให้อะไรก็ได้ผมเอาหมดเลยครับพี่ๆ
ไอ้เหี้ยนี่ซื้อยาเขียวพร้อมกูแล้วยิง
ผมขอหน่อยนะครับ
รอแม่งดิรอมันดิ
ขอบคุณ
ไอ้พ่อค้าเราไปไหนวะ
ครับ นี่ทุกคน
ไม่รู้
ไปไง
ไปกูดัก
อ่อนน้อมถ่อมตนทุกคนแล้วผมก็จะมารับเป็นของตรงนี้ทุกคนนี่มายืน
ไปแล้ว กูรับมึงเอาหมดแล้วยาเขียวไอ้เหี้ย
มาดูซิว่าจะมีใครทำความดีกับผมหรือเปล่าทำบุญกับคนไม่ได้ของดีอ่ะเดี๋ยวลองเปิดกล่อง VP ดูว่ากล่อง VP เนี่ยมันมีอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวลองก่อน กดเปิดสุ่มกล่อง นี่ทุกคน
เหี้ยมันวิ่งผ่านกูเต็ม
ก็มีสุ่ม1ถึง9เลยนะทุกคน ซึ่ง VP 9เนี่ย
มันวิ่งผ่านกู
ผมไอตัวหลักของพี่ตังเนี่ยเป็น VP ไหนวะ ตัวหลักของพี่ตังมันจะเป็น VP อันนี้นะ VP 10 ด้วย
300อยู่ข้างบนไหนเหี้ย
ก็คือ10มันดีกว่า9ดิไอเวนมาทุกคนอันนี้ผมลองสุ่มมาดูทุกคนว่าของใน VP เนี่ยกล่อง VP เนี่ยเผื่อคนจะเติมนะว่ามันคุ้มหรือเปล่า Mystery VIP ไปฮะลองดู ตอนนี้ยิงกันรัวมากครับผม VIP 5 นะครับผู้ชมมันคือการ test สุ่มให้ดูนะฮะเผื่อใครอยากเติมก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผมคิดว่าจะ VIP 1 V2 มาสละนะครับทุกคนมาแล้วก็เก็บ VIP ไว้ อย่าไปกดใช้นะครับทุกคนกดใช้จะ VIP โอเคผมเอาเข้าคลังก่อนไม่ใช้นะครับไม่ใช้ ก็เดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวขอทำการ ว่าจะรับด้วยของจะเริ่มแผนการเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเบาเสียงอันนี้ก่อนเสียงปืนมันดังไปว่ะทุกคนมาจะมีใครใจดีหรือเปล่าผมจะจำชื่อเลยแล้วว่าจะมีใครให้ของผมไหมเพราะว่าถ้ามันให้ของผมปุ๊บเนี่ยแล้วผมให้มันปั๊บเนี่ย
ไปมึงเอามันเลย เอาเพื่อนเอา อยู่ที่
มันจะไม่สำลิดผลมันจะบอกว่าเฮ้ยไอคนนี้ให้ของผมไปแค่นิดเดียวมันให้ของเรามาเยอะมันจะรู้ทันทุกคน นะฮะก็เดี๋ยวจะ ถือมีดอะไรมาดูอากาศว่ามีด
อะไรวะไม่ว่าสุดเลยอะ
ไม่มีอะไรที่มันให้กูถือได้อากาศของอากาศอะ
เป็นหรอ แป๊บนึง หนาว
ถือบังถือบังเกอร์แล้วกันบังเกอร์ถือบังเกอร์ ถือ เหี้ยมันไม่มีอะไรอากาศผมถือเลยอะถือกล่องซ่อมไหม
อุ้ยเฮียใครยิงกูวะไอ้สัตว์ตาย
กล่องซ่อมถือได้ไหมมันถือได้นี่ปกติอะแต่ต้องเอาทำท่าถือยาก่อน เนี่ย นี่ทุกคน step การถือยาสไตล์ YN นะครับเดี๋ยวก่อนนะเอายาไว้แค่นี้ก่อนนี่รับเรทของทุกคนมาแล้วจ้าเดี๋ยวกล่องนี้ไปเลยกล่องของแรของดีเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไว้ที่ผมเผื่อวางว่ะ นี่เอานี่ก่อนเอาเลยครับทุกคนรับเรทครับเอาครับขอบคุณครับนี่กระโดดกระโดด กระโดดครับผมกระโดด นี่ ขอเลยครับพี่ครับขอของเลยครับพี่ครับ พี่ครับ ผมขอเลยครับพี่ อะไรก็ได้ครับ
พี่กระสุนมาหน่อยครับพี่กระสุนมาหน่อย
ผมไม่มีของเลยครับพี่แต่ก็คือมันก็ไม่ผิดนะครับถ้าจะด่าผมว่ามันไม่เซิร์ฟของแต่ก็ผมก็ทำได้ก็ไม่ผิดนะครับมันก็ไม่ผิดกฎนะครับก็ได้โปรดครับจะมีใครใจดีหรือเปล่าแต่ถ้ามันมีให้ผมแค่คนเดียวถ้าผมทำคลิปนะแล้วมีให้คนเดียวอ่ะคนที่ได้ก็จะมีให้คนเดียวนะครับรับไปเลยแน่นๆไอสัตว์
พี่กระสุนมาหน่อยครับ
จะให้แบบเป็นทรงเป็นเซ็ตพวกนี้ไปด้วยนะครับแต่คงไม่ถึงขั้นแจกเซ็ตพันหรอกอาจจะหนักๆก็คือ300นะครับ พี่ครับขอของเลยครับพี่ครับ พี่ครับ ผมขอของเลยครับพี่ถ้าผมเปิดไมค์คือมันรู้เนี่ยผมนี่ผมเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนผม ทำไอ้ว่าแรกๆคนที่ไม่เคยรู้จักไงก็เลยทำได้ไง แบบนี้ก็คนก็ไม่เคยรู้จักเหมือนกันแหละแต่ก็ถ้าทำมันก็จะมีคนรู้บางคนไงมันรู้บางคน ไม่ใช่บอกว่าตัวเองดังนะมันจะมีคนรู้ไงทุกคนเพื่อไม่อยากให้แฟนมันเฟล ไม่มีเลยเหรอครับพี่ชาย ขอของได้ไหมพี่ที่ผมทำให้ตัวน่าสงสารสุดๆแล้วนะครับขอของเลยครับพี่ หรือพวกมึงไม่อ่านเช็คกันว่าปรับจอเล็กกันเหรอ คนนี้เหรอ ผมจำชื่อเลยจริงๆกูจำชื่อเลยนะใครทำให้อะไรกูบ้างอ่ะ กูไม่กล้าไปอยู่หน้าเซฟเกิดเดี๋ยวตายว่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิโอ้ยเฮีย
ยิงยิง
ต้องมีข้อความอยู่ข้างหน้าหนึ่งทุกคนต้องมีแบบว่า อันนี้ จึ๊บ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  นี่ รับโดเนทของครับให้อะไรก็ได้ผมเอาหมดเลยครับพี่ๆผมขอหน่อยครับขอบคุณครับ ต้องทำหน้าสงสารไหมต้องเป็นอีโมนี่มันไม่น่าสงสารพอดิเมื่อกี้นะครับ ไม่ส่งหัวใจให้เขามาดูแบบอารมณ์ดีเกินไป พี่ครับผมขอของเลยครับมาดูคลิปนี้แล้วก็จะน่าเบื่อนิดนึงทุกคนแต่ว่าเรามาทดสอบหาคนโชคดีแล้วก็คนใจดีให้ผมไงซึ่งเดี๋ยวผมเอาของผมเตรียมของมาเลยดีกว่ารางวัลใหญ่คือผมพูดเลยนะที่หนึ่งคือมึงได้กูหนักมาก ที่ใครเอาใจกูไปเนี่ย300เซตหนึ่งที่เหลือจะเป็นเซตพวก50แล้วก็พวกยาบางเกอร์เล็กๆน้อยๆทุกคนก็เราจะหาคนที่ใจดีที่สุดสำหรับผมนะครับ300เซตไหนวะ เซตนี้อะ เฮียผมใส่มันดูเดี๋ยวความแตกใจเย็นเดี๋ยวความแตกวัยรุ่นโทษทีเดี๋ยวความแตก เดี๋ยวความแตกรู้สึกว่าถ้าเป็นทนายกับพกผมว่าเอาพกดีกว่ามั้งช่วงนี้พกมัน top form แล้วมีคนเลือกพกกันเยอะนะครับทุกคน รับ donate ของครับขอของเลยครับพี่ครับ โอ้โหคนมาเต็มเลยฮะต้องคือแบบตายเกิดใหม่ไม่ใช่ตายเกิดใหม่เฮียที่เกิดใหม่นี่คนเดิม ขอของเลยครับพี่ชาย ไม่มีใครเหลียวแลแชทผมเลยอะ อ่านแชทกูหน่อยดิ โอ้ย โดนสนโดแคร์กันเลยเหรอ กูว่าคลิปนี้อย่างที่บอกไปครับอย่าว่าถึง3คนเลยคนเดียวจะถึงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าคนหนึ่งใครให้ของผมอะผมก็ให้เลยมึงเอาไปเลยนะ300กับ500อะนะอิ่มอิ่มแน่นๆปลาล้ำปลาเหลือปลาหล่นคนเหล็ก4นะครับ ยืมพี่เอกมาใช้นะครับ อะไรก็ได้จริง
เอามันดิเอามันดิ
อะไรเอามันดิ อะไรเนซึโกเนซึโกจัง ไอ้วันซีมันแรงน้ำใจแล้วสินะแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้าเซิร์ฟนี้ผมอยู่นานแล้วไม่มีจริงผมจะไปเซิร์ฟตัวพ่อค้านะครับก็พ่อค้ารวยอยู่แล้วใช่ไหมครับทำบุญอีกก็เอาของมาเลยนะครับผมคิดว่าพ่อค้าเนี่ยถ้าไปเนี่ยมันได้ของได้ไงผมเลยแบบว่ามันง่ายไปก็เลยแบบมาลองเซิร์ฟนี้ซึ่งเซิร์ฟนี้แม่งก็ยากไป อ่านแชทกูหน่อยครับ แต่ก็บางผมว่าผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่อ่านแชทนะครับอาจจะปรับจอเล็กเล่นนะครับซึ่งน่าจะมีหลายคนเนี่ย
เป็นแม็กตะปูครับ
นะครับ
หาแรกแม็กตะปูครับหาแรกแม็กปืนตะปูครับ อันนี้มา
นี่พี่คนนี้เปิดไหมขอของนะครับ อ่านแชทไหมเนี่ย
หาแรกแม็กปืนตะปูครับ
โอ้โหแม่งเลยขอของนะครับ ให้ของไหมอ่ะคนนี้ให้ของเหรอ อุ้ยคนนี้จะให้ของเหรออุ้ย
เฮ้ยมัน 5 0 5
อุ้ย เฮีย ยิ้มมันน้ำตาจะไหลเนี่ยชื่อ2,000อย่าออกห้องหนีผมนะถ้าใครให้ของกูแล้วมันออกห้องผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ทุกคนตามไปไม่ถูกไงไม่รู้จะไปไหน ของเลยครับอะไรก็ได้ดูดิกูถือกล่องซ่อมกูจนแค่ไหนอ่ะเด็กช่างอ่ะ เด็กช่างรักจริงหวังแต่งไม่ใช่คนละอันตัวนี้ พี่ใช่ไหมพี่2,000ไม่แก้คนไหนวะ พี่คนนั้นน่ะพี่2,000อ่ะเขาจัดของว่าไม่ได้ให้กูละน่าจะของเล่นคนนี้ดูทรงละ น่าจัดของเล่นเอง ผมไม่น่าจะได้แล้วทุกคนนะครับ พี่ชายครับ โอ้ ผมขอแต่ได้ไหมครับพี่ ผมไม่มีของเล่นแล้วพี่ชายฮะ ผมไม่ไหวแล้วจริงกับผมพี่ครับพี่ความหวังผมคิดว่าพี่จะให้ผมเมื่อกี้พี่หันมามองผมแล้วพี่ก็วิ่งกลับ ผมคิดว่าพี่จะให้ผมแล้วพี่จะพี่ไปแล้วอ่ะขอของเลยครับ พี่ครับผมไม่ได้อะไรเลย
ใครเข้าตีบ้างครับ
ไม่อยากเข้าตี้อยากได้ของ เดี๋ยวผมไปโฆษณาในช่องแชทตี้ได้อ่ะเผื่อคนในตี้จะให้ของผมนะครับ ไม่มีใครเหลียวแลกูเลยสักคนก็บ้าเม มันเกินไปหรือเปล่ากูถามไปแล้วมัน คือแบบมันเกินไปหรือเปล่าวะ ขอของเลยครับพี่ชาย ผมย่อ พี่ผมเต็มแชทแล้วนะพี่ตอนนี้แชทผมเกือบ500กว่าบรรทัดเนี่ยของผมคนเดียวเลยพี่ ชายผมขอของเลยครับพี่ ขอของเลยครับ ฮาวะ โอ้พี่ ไม่โอ้พี่ไม่ให้ของผมเลยอ่ะ มึงจำไว้ พวกที่ผ่านหน้ากูเป็นหลายเนี่ยเพื่อนพี่น้องใครมึงไม่มีน้ำใจมึงก็ไม่ได้ของ มึงจะหวังจะน้ำใจจากใครถ้ามึงไม่น้ำใจเขาก่อน พี่เนซิโกะเนซิโกะเนซิกะ เขีย โอ้ยิงตะปูกันไม่เด็กช่างเลยนะกูก็เด็กช่างเหมือนกันช่างถือกล่องน่ะกล่องซ่อม มันไม่มีใครจริงวะทุกคน น้ำใจ ขอของหนะครับ พี่ครับ พี่จะเป็นผู้โชคดีคนนั้นหรือเปล่าครับพี่ พี่ไม่ใช่เป็นผู้โชคดีคนนั้นเหรอครับ ของทั้งชิ้นเลยนะพี่ชาย พี่ชายเฮีย พี่ เดินผ่านกูหมดเลย โอ้ เฮียเฮ้ย คน ผมว่านะคงมาละปะเซิร์ฟอื่นเลยดีกว่า ก็ให้มันรู้ไว้ว่าคนในวันซีมันแรงน้ำใจ ในเซิร์ฟเนี้ยแม่งแต่อย่างที่บอกครับอาจจะมีบางคนไม่ปิดช่องแชทแต่มันก็ต้องมีบ้างแหละทุกคนกูนั่งกู trade กูย่อขนาดเนี้ย นะครับ มันต้องมีบ้างแหละทุกคนจริงๆ ไปผมไปหาเซิร์ฟอื่นต่อมันจะมีเซิร์ฟไหนที่ทำผมได้บ้างวะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามีเซิร์ฟไหนทำผมได้บ้างนะครับ safe zone PVP มีแค่3คนเดี๋ยวพ่อค้าเดี๋ยวจะไปลงไป roleplay คนนี้อะลองไป roleplay เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสมองฉลาดเก่งจริงนะตัวแค่นี้ถ้าสุดท้ายแล้วคงจะต้องไปเป็นแบบว่าเซิร์ฟอันนี้ทุกคนเขาเรียกว่าเซิร์ฟเลยนะ เซิร์ฟมันชื่อว่าเซิร์ฟเลยนะ เซิร์ฟโซนพ่อค้าแต่ถ้าไปพ่อค้าก็ยังไม่ได้อีกผมก็จะตัดเก็บไว้ไปแจกคนในเซิร์ฟฟาร์มดีกว่านะครับ
พี่ไปไหนอ่ะไปไหนแล้วมานี่ก่อนมานี่
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่ผมมาแล้วครับพี่ผมมาแล้วครับ ใช่
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย
พี่ชายผมมาแล้วครับพี่ชายผมมาแล้วครับ
จำผมได้ไหม
ผมมาแล้วครับพี่ชาย ฮี
หลุดกลับมากินหลุดเนี่ย
โหลโหลพี่ไข่พี่ผมจำผมได้ปะเนี่ยโหล
นี่มาแล้วของผมว่ามันเปิดไมค์มีการสื่อสารอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะได้ของนะครับน่าจะได้อยู่
โหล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  ฮัลโหล
น่าจะได้อยู่ว่าบอกเลยได้อยู่บอกเลย
พี่ฟาร์ม
มาเริ่
มันคุ้มไหมฮะเอาจูก็เตือนลูกกดจูก็ห้า
ม
โหลครับ
เยสแสนออกว่ะ
ไปเลย ตอนนี้ว่า
ฮัลโหลเฮ้ย
เกิดการล่าแสนว่าออกไปแล้ว
สวยแสนออกรับสวัสดีแสนออกแล้ว
เนี่ย ผมพูดผม
เล่นอะไรกัน
เก็บ
พิมพ์ได้ความ
เล่นอะไร
เก็บ
นะครับว่า
เล่นอะไรกัน
อะไรก็ได้ซึ่งไม่หมายความว่ามึงต้องให้ของโหดกู
เอ๊ะมันไม่ใช่
สวย เดี๋ยวเพื่อนสวย เอาอีกดิเอาอีกดิ โดดลงมาแล้วนะ
ลงมาโดดลงมา
โดดร่มมาโดด
โดดลงมานะ
ดูดิมันจะไปลงยังไง
เอาดิ
มาเทศ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวมันก็เข้ามา
สวน
โดดลงเลยนะ
พี่ชายเนี่ยไม่มีไอ้โดดร่มมะน่ามีใครโดดร่มมะน่าไม่มีครับพี่ผมดูให้แล้วครับ
เออเฮีย
โหลพี่ผมขายหัวตัว 9495เนี่ยมีใครเอาไหมแลกกับแม็กแสน20แม็กก็ได้โอนหนุนหน่อยเร็ว
มึงจะโดดร่มทำไมโดดเข้าเซฟมึงโดดทำไม ฮะมึงจะโดดร่มทำไมโดดเข้าเซฟโดดเพื่อ
ใครโดดวะ
ไอเนี่ย
รวยรวยรวยกันรวยเขารวยเขา
ไม่มีใครให้ผมจริงหรอ
รวยเหรอ พอหมดก็ต้องหาซื้อใหม่
รวยหรือโง่
โลครับขายหัวตัว9495ครับแลกกับแม็กแสนก็ได้ 20แม็ก
ไอ้เหี้ยเทพ เทพ
เฮ้ยพี่ชาย โอนเงินผมหน่อยเร็วโอนเงินผมหน่อย
ไอ้เหี้ยปัง
อุ้ยเจ็ดแม่เจ็ดแม่ทุกคนผมลืมไป ผมลืมปิด
ยัง
ยืดมีตัวลงตัวล่อ
ไอ้เหี้ยกูว่าละ
ที่ไหน
ทำไมมันเรียกพี่ตังผมลืมปลดล็อกหนไอ้เหี้ย
ยัง
fail
ใคร
fail เซิร์ฟนี้ fail ทุกคน
ยืด
เซิร์ฟนี้ fail ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้ fail โอ้โห เหี้ย โอ้ อุตส่าห์ทำมาตั้งนานเสือก fail ในเซิร์ฟนี้ทุกคนชิบหายละเหี้ยต้องรีบไป safe zone ธรรมดาเลยอะอยากแจกละอะเหลือแค่นี้ละทุกคน safe zone นี่แหละไอ้ที่มันรู้แล้วว่าแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้จำได้ว่ามีชื่อใครบ้างนะครับแล้วกูก๊อปปี้พิมพ์ไม่กูลืมปลดล่องหนไงมันเลยเนียนไงสัตว์แล้วกูไปยืนต่อหน้ามันด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย รู้หมดเลยสัตว์ เหี้ยเอ้ย fail ทุกคนไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่ต้องเอาเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ นี่นี่นี่ นี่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 เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ พี่คายรับตัวของครับ ขอของเลยครับมากูอยากแจกแล้วเอาเดี๋ยวก่อนที่พวกเมื่อกี้ถ้าพวกเมื่อกี้บังเอิญมาเซิร์ฟนี้คือมันรู้แน่นอนครับมันให้ของแน่ ขอของเลยพี่อะไรก็ได้ครับพี่พี่ครับ พี่ใช้ผมไหมพี่อะไรก็ได้พี่ พี่ชาย คนอยากแจกอะน้ำใจเอ้ยพี่โจ๊กเกอร์พ่อค้าดิบอกแล้วพ่อค้าเนี่ยเป็นคนแบบมีวิสัยทัศน์ไงคือรวยขายของอยู่แล้วไงก็แบบถ้าใจดีทำบุญอีกคุณก็ได้เข้าไปอีกอ่ะเออ ผมเชื่อนะว่าแล้วผมหวังในตัวพ่อค้าว่าซื้อพ่อค้าเนี่ยมันต้องได้แน่ผมจึงไม่รีบมาทุกคน ไอพี่ผมขอได้พี่อะไรก็ได้ โอ้มันน้อยไป เอาแต่ก็เอาอยู่ก็แต่มันก็น้อยไปทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ เรียนของต่อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะก่อนคนทำแบบนี้เยอะมากนะทุกคนมีทั้งแบบเปิดไมค์แล้วก็พิมพ์ ไม่ต้องหัวเราะเออเอาดิถ้ามันให้เยอะกว่านี้มันคงเป็นของเป็นชิ้นๆหน่อยที่แบบเสียเวลาฟาร์มแบบแค่ยิงบอสตัวหนึ่งอะ เอาหมดเลยครับพี่ผมไม่มีของ เซ็ต เซ็ตกะก็ได้ครับ นี่แมวตัวน่าสงสารไอ้เหี้ย พี่โจ๊กเกอร์ โอ้ยพี่ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะโอ้ยให้มาอีกขอบคุณมากครับพี่ โอ้ พี่ชายมึงได้เด้ ขอบคุณมากๆจริงๆครับพี่ ขอบคุณครับ ขาดปืนนะพี่ว้า กูเผลอกดลอย กูเผลอกดลอยมันเห็นมันมองทันว่าเมื่อกี้ถ้ามันมองทันคือมันรู้ว่าผมเป็นแอดนะทุกคน ไอ้เหี้ยคิดว่ามันทันไหมครับทุกคนคิดว่ามันทันไหมครับมันมองทันไหมอะแต่มันคือมันให้ของมาละแต่ว่าเป็นของแบบที่เสียเวลาฟาร์มมาเก็บของกัน เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเฮ้ยอย่าเพิ่งออกเซิร์ฟนะออกเซิร์ฟอดได้ของนะ ยกมือปืนมีของด้วยแต่ผมจะเฉลยเลยการดึงแล้วก็เอาของมาให้มันเลยนะครับทุกคน กูอยากจะ fail ไปเนี่ย คิงนี่ใครเนี่ยอันนี้ผู้ท้าชิงเหรอ เฮ้ย พี่ชาย เอา มีให้เยอะกว่านี้เปล่าถ้าให้เยอะกว่ามึงรับไปเดือน300กับกล่องเนี่ยของได้ไหมเออเข้าขักไปเข้าขักไปมีแบบเมื่อกี้ผมกดตัว X กันทุกคน ขัดปืนมึงให้หัวตัวมาแล้วขอปืนหน่อยดิขอปืนหน่อยดิ มันก็คงคิดว่าเออสมัยนี้ยังมีคนทำอย่างนี้อีกเหรอแต่สมัยก่อนทำอย่างนี้เยอะจริงๆนะมีเกือบทุกเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟที่มีคนอยู่ safe zone อะนะโดยเฉพาะไอ้อ้วนซีเนี่ยก็มีกูก็เคยไปทำแข่งกับแม่งอะอย่างที่บอกไปครับแปลงทรงแปลงเสียงกูทำมาแล้ว ไม่ผมโดดอะมันคิดผมเป็นบิดมันรู้ปะวะแต่อย่างนั้นก็มันให้ของผมมาก่อนที่มันจะรู้นะครับซึ่งของอย่างที่บอกไปครับว่าอะไรก็ได้แต่ยามันก็น้อยไปไงแต่คือเนี่ยสองเนี่ยก็ต้องเสียเวลาเข้าไปยิงบอสไปฟาร์มนะก็ถือว่านานอยู่ครับหรือไม่ก็ต้องเข้าไปยิงคนก็ถือว่ามันลงทุนลงแรงมาแล้วถึงแม้จะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นนับเวลาแบบลงทุนเองนะก็ประมาณ5 นาที 10 นาทีเข้าไปยิงบอสเข้าไปยิงคนนะครับใช่ป่ะ เสียเวลาให้ผมแล้วพี่ชายขอได้ไหมพี่ อยู่ไม่ได้อย่า AFK นะถ้าไม่มีใครให้เยอะกว่านี้ผมก็จะให้ของมาเลยมา เฮียหา แรงน้ำใจเรียกว่าซีอะ แม่งแล้วเซิร์ฟเมื่อกี้มันก็เสือกรู้เป็นพี่ตังเลยเพราะว่ากูไปปลดล่องหนไงรู้ซะไอ้เหี้ยกูตาแตกอะ มันโดดทำไมเนี่ย ตามกูอะ โดดทำไมเอ้า แล้วค้างหมดเลยอะโอ้ยจะให้ของมันยังไงเนี่ย ทุกคน อยากให้ของมันว่ะ อยู่ปะเนี่ยผมลองขยับอีกนิดนึงผมจะดึงเอาของนะมันอยู่อะ พ่อค้า เฮ้ยไปขยับแล้วเนี่ยขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม พี่ขอผมขอพี่ มาแล้วมาถ้ามึงให้กูอีกดีกว่าเอาเลยต่อให้ไม่ใช่ปืนกูก็ให้มึงแล้วทุกคนสรุปมึงคือผู้โชคดีอะคนอื่นไม่มีใครให้กูเลยมีมึงคนเดียวทั้งเซิร์ฟทั้งประเทศไอ้อ้วนซีไม่มีใครให้กูเลยมีแค่มึงคนเดียวขอบคุณมากครับพี่ ผมรอเลยเอาที่ผมนอนแทบเท้าเลย ให้จริงเหรอ ปืน ขอบคุณครับพี่ ไปละได้ของละกูดึงมาเอาของให้กูเลย มามึงมาที่สุด Exclusive แล้วก็ VIP เลยมึงอะมา System to you เอาหลุดเอา โอ้โห คนใจดีกูโอ้โห my gosh my gosh no no bro no come back to me เอาไอ้เหี้ย อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าคลิปนี้มันบังเอิญเกิดเหตุอะไรต่างๆทำให้ผมไม่ได้แจกของเนี่ยผมก็จะชดเอาไปแจกในเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟคลิปหน้าแล้วกันทุกคนก็เดี๋ยวรอก่อนผมรอแป๊บนึงผมจะให้ของมาละไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมดึงมาแล้วมันหลุดหรือว่า มันออกพอดีนะครับเพราะมันยืนนิ่งด้วยเฮ้ย มาละมาละมาละ นี่ยินดีนะครับคุณคือผู้โชคดีครับผม trade ของ trade ของงงเอาไปเลยให้นี่มูลค่าถ้าเป็นราคาเติมนะ500 บาท trade ดิมึงถือยาไอ้ตัดไป ถือ เอ้าไปไหนอะ ดึงมานี่ เอ้า คิดนี่อะไรเนี่ยไม่เอาของเอ้าให้ของก็ไม่เอา อ้าวหลุดโอ้โห อะไรเนี่ยไอ้ที่ดื้อยาเนี่ย ก็ดึงมาที่เศษส่วนจะเอาของให้เอ้าทุกคนอะไรมันเนี่ยผมจะเอาของให้มัน มันกลัวอะไรผมเนี่ยเฮ้ยกูเอาของมาให้โอ้โหไอ้โดมของดีๆทั้งนั้นให้ไม่เอา บอกแล้วครับพ่อค้าหวังได้อยู่แล้วพ่อค้าใจดีเห็นแต่เงียบๆอย่างนี้เหมือนจะไม่อยู่แต่ก็อย่างที่บอกไปครับบางคนก็จะพับจอมาเจอผมพอดีไง ซึ่งคนนี้คือหนึ่งในผู้โชคดี เอา trade เอา อะไรเนี่ย trade มาดิ trade ไปไหนอะ trade เอาของให้ เอ้ากูไม่ได้เอาของมึงแล้วกูจะเอาของให้มึง trade ไม่เห็นผมเหรอ กำเอาไปเลยให้ นี่ของตอบแทนแด่คนใจดีนะครับผมนี่ครับก็เองคนเดียวจริงให้ โชคดีครับไปรุ่น
เฮ้ยไม่จริงหรอครับ เฮ้ยไม่จริงหรอครับ
ให้จริงดิ มีให้หลอกด้วยเหรอ
เฮ้ย
ให้อะไร
เฮ้ย
ลองเปิดดีได้อะไรลองเปิดดีได้อะไร
เฮ้ยทำไมพี่ให้ผมเหรอครับ
ลองเปิดได้อะไรลองเปิดได้อะไรได้เท่าไหร่
ครับขึ้นน้ำไม่ได้
ให้อะไร ให้อะไรเอ้ย
พี่ตามเฮ้ยทำไมพี่ใจดีจังอะ
มึงไม่รู้กูไม่ผิดเหรอเนี่ยเฮ้ย
ได้บ้างจัง ให้อะไรอ่ะ
ก็มันให้ของผมมาก่อนทุกคนบอกแล้วเด็กคนนี้น้องเป็นคนโชคดีนะครับ
ทำไมพี่ให้เซ็ต300กับกล่อง VIP ผมอะครับเอ้ย
ลองเปิดได้ VP เท่าไหร่
หรอครับคนไหนรับ300ครับเฮ้ยใช่เฮ้ยเขาอี้นี่กูอีกเหรอวะ
ได้เท่าไหร่
ให้ผมเปิดใช่ไหมครับ
เออเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยกูเปิดเองกูเปิดเองกูเปิดเองกูมีดวงแค่นั้นแหละ100%
กำลังเปิดเขากำลังเปิด
เปิดกล่องแล้ววะ
VP
ผมเขาเปิดบ้างพี่
สองเหรอเฮียอะไรกล่องละ500ได้ไรเท่าไหร่ trade มาดู ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด trade มาให้ดู
ครับ
โอ้ยเฮียเอามาแลก trade มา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 
เฮ้ยคนไหนรับพกวะเฮ้ยเร็วดิ
เอาไปขายอะ เอ้า มึงให้มันทำไมอะ
ทำไมพี่ให้เซ็ต300ผมอะ
ไม่ใช่กูมึง trade ใครน่ะไม่ใช่กู มึง trade ใครน่ะ มึง trade ใครเฮ้ยไม่ใช่กูแต่มันไอ้นี่มันใช้ VP นี่อยู่แล้วนี่สีม่วงอะ VP แล้ว สีม่วงนี่คือ VP อะไรวะ
ผมมาซื้อของแล้วพี่ให้ของผมงี้เลยเหรอครับ
เฮ้ยมันนี่มึง trade ใครน่ะ
อันนี้ใช่เองปะ
คนไหนซื้อพกไว้จัดรับเร็วดิเดี๋ยวรับ
ไอ้เหี้ยไม่ผมจะเอา VP 4แล้ว VP 5
เฮ้ยพี่ให้ผมจริงเหรอ
เอาเก็บไว้ไปขายอะ VP อะ
เลขอะไร
นี่
ให้
เอ้าเฮ้ยมันได้4ผมจะเอา5
อันนี้มันเนี่ย
มันขายได้ VP
9 6 8 1 9 1 4 1 3เลย
เฮ้ยกูเคยซื้อมึงแล้วแป๊บนึง
ใช่เหรอมึงเคยซื้อก่อนมึงโดนอะไรไปเนี่ย
ฮะ
โรนัลโดเออนั่นแหละกู
เออกำเบอร์กูเดี๋ยวมึงกดเบอร์ผิดอีก 093 096
เอาอะไรก็ดูที่ได้ VP ไหนมาเมื่อกี้
มึงเทศดิ
เอามาแลกกันเอามาแลกกันโอเคปะ
เฮ้ยพี่ให้จริงเหรอครับเนี่ย
แลก ให้จริงให้จริง
096819
รถนี่กูยังไม่ส่ง
ผมตกใจนะเนี่ยพี่
บัตรอะไรดูหน่อยดิ
เดี๋ยวพี่
ได้ดิ
กี่เซต
อ่ะ
พี่ให้จริงเหรอครับ
กูซื้อสองเซตแล้วมึงขายเซต
โอเคก็
บัตรอะไร
เดียวอ่ะ
มึง
ดูหน่อยดิ
อ่ะเซตเดียว
ก็ให้จริงดิเฮียให้หลอกบ้างเลยทุก
มีเซตเดียว
ดูหน่อยดูหน่อย
คนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ
20 ก็ได้อ่ะ
25ไม่ลด
คงขอจากไปนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะ
เออไปละ
096
ครับก็เกือบจะเฟลเกือบจะไม่ได้คนแต่ก็ได้คนนะครับทุกคน
เฮ้ย พี่ให้จริงเหรอครับพี่เป็นแอด
ไปแล้วทุกคน
พงศกร
มินเหรอเนี่ย
ปะ
เออพลกรมังกรทองอ่ะ
ไปละเจอคลิปหน้าทุกคนขอบคุณทุกคน
พี่เป็นแอด มินเหรอครับ
ที่ดูจนจบด้วยครับทุกคน
โอ้แล้วบอกไปเลยเดี๋ยวกูมาโทรศัพท์ก่อน
พี่เป็นแอดมินเหรอครับ
มังกรทองใช่ไหม
เออมังกรทอง
โอ้ละ
ไปละไปละก็
ไอ้ชักคนเดียวดูดิ
ความ ทำดีนะครับฟ้าเห็นนะทุกคนใครไม่เห็นแต่ฟ้าเห็นแล้วอายุก็เห็นทุกคนไปแล้วทุกคน
ตัวเลย
ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับมีความสุขกับสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนะครับทุกคนไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ
บอกไม่ให้กูเลย พี่ไม่มีของเล่นอยู่ รับโดเนท 300ครับ